วันนี้ก็ มีท่าน ครูบาอาจารย์ นักปราชญ์ราชบัณฑิต หลายท่าน ได้มาเข้ามาแสดงความคิดเห็น ในโพสต์ของท่านอาจารย์ว่าด้วยเรื่อง หน้าที่ของพุทธมามกะ หรือความเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยไตรสรณคม ว่าด้วยเรื่องรัตนห้า ซึ่งความหมายโดยรวมก็มีอยู่ห้าข้อนั่นก็คือพูดถึงพระพุทธเจ้า พูดถึงพระสัทธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วและประกาศให้แก่ พุทธสาวกของพระองค์ แล้วก็มีพระอริยสงฆ์พระอริยบุคคลตั้งแต่ สกทาคามีขึ้นไปเป็นผู้รู้พระธรรมวินัย แล้วก็ นำมาประพฤติปฏิบัติปฏิบัติดีแล้วสอนให้ผู้อื่นได้ฟังได้เห็นได้ตาม แล้วก็พระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าได้รู้แจ้งเห็นจริงนั้น ก็ควรแก่การ ยกขึ้นไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ซึ่งเราเป็นพุทธมามกะ สิ่งที่เราจะกระทำได้ นอกเหนือจากการเป็นพุทธมามกะที่ดี นั่นก็คือการถึงพร้อมด้วยพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยกไว้เหนือหัว ซึ่งพระพุทธเจ้าตอนนี้ เหลือแต่พระสัทธรรม พระสัทธรรมต้องมีการเรียนรู้ต้องมีการเข้าวัดปฏิบัติเช่นเช่นเดียวกับ ผู้ถือทัพพีแต่ไม่ได้ลงในหม้อแกงฉันใดฉันนั้น การศึกษาเล่าเรียนไม่ว่าจะเป็นปริยัติไม่ว่าจะการเจริญวิปัสสนากรรมฐานใดๆก็ตาม เพื่อการรู้แจ้งแทงตลอด ไม่มีใครหยิบยื่นให้ใครได้ เป็นของเฉพาะตน ไม่เลือกกาลเวลา อยู่ที่เราจะฝึกจิตข่มจิตได้มากน้อยแค่ไหน สิทธิและหน้าที่อันชอบธรรมของพุทธศาสนิกชนที่จะกระทำ อัญชุลีน้อม ต่อคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยมีพระอริยสงฆ์เป็นผู้นำทาง เราพุทธศาสนิกชนผู้ถือศีลห้า ไม่ควรไปบังอาจก้าวล่วงพระธรรมวินัย ไม่ควรไปบังอาจก้าวล่วงพระอริยสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นเสาหลักอยู่ในขณะนี้ อยู่ที่พวกเราพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่จะต้องขวนขวายหาสิ่งที่ดีๆเข้าไปในครอบครัวแล้วทนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกัน ด้วยการถึงพร้อม ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนไม่ก้าวล่วงพระธรรมวินัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นธรรมะของคฤหัสถ์ กับของพระอริยสงฆ์ต่างกัน ราวฟ้ากับเหว ผู้ที่จะบรรลุมรรคผลได้เท่านั้น ก็คือผู้ที่ออกบวชไม่ใช่ฆราวาส เพราะฉะนั้นผู้รู้นักปราชญ์ราชบัณฑิต ก็ส่งสารสื่อสารแสดงความยินดีแสดงความคิดเห็นในหน้าโพสต์ของอาจารย์ วันนี้ก็ขอเป็นการระลึกรู้เป็นการต่อยอดธรรมเป็นการน้อมนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และนำไป ไปไปพิจารณาร่วมกัน อาจารย์สมชายมหาการุณใช้คำว่าเพื่อการศึกษา เพราะว่าในเพจของอาจารย์มีทั้งผู้รู้อรรถ มีทั้งผู้รู้ธรรม มีทั้งผู้รู้พระปรมัตถ์มากมายเพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นเพจนี้ ยกไว้สักเพจหนึ่งเพื่อเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นการเชิดชูคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งในหน้าที่ของคฤหัสถ์คนหนึ่ง นะครับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านครูบาอาจารย์ที่แสดงความคิดเห็นในเพจของในเพจของอาจารย์อีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณและสวัสดีนะครับสวัสดีครับ